ทุกที่ทุกที่ไม่ได้นะครับ แต่ พี่น้องสื่อมวลชนชนมีคำถามนะครับก็
ครับท่านหลายท่านคงจำได้นะครับว่ามีเกิดเหตุการณ์เรื่องการค่า เอฟ ที ก็มีความการปรับขึ้นลงค่า เอฟ ที ผู้ประกอบการ ซึ่งหมายถึงทั้งทั้งการไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่ว่าในในในส่วนที่เป็น ที่เป็นเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านอาจารย์สุพรรณคงพูดถึงเรื่องนะครับ ที่เอกชนนะครับที่ห่างไกลงานทุกภาคส่วนทั้งภาคเกษตรทั้งภาคอุตสาหกรรมทั้ง
ทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกว่า พวกผมขอขอแทนพี่น้องนะครับก็จะได้ มีโอกาสนะครับ รับ ประโยชน์ตรงนี้ด้วยกันนะครับ
สามส่วนนะครับ หนึ่ง คือผู้ผลิตไฟเข้ามากำกับ ทีนี้ประเด็นถัดมาก็คือว่านะครับเขาบอกให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาและให้มีหน้าที่ตามนั้น
จะดูแลผู้ใช้ไฟ ให้ ให้กรุณานำเรื่องที่ผมกำลังจะพูดนี้ไปความก็พยายามขอขอให้ถอนฟ้องผมไม่ยอมถอน แต่ความ ความขุ่นข้องหมองใจยังมีอยู่ตลอดเวลาว่า
กรณีอย่างเช่นการเสียเงินประกัน สองพัน บาทกลับคืนมาได้ไหมอาจารย์ในอนาคต
แล้วก็ฝากคณะกรรมการช่วยไปติติงการไฟฟ้าด้วย อย่างเช่น ปวช หรือปวส ก็ได้
เงินจะขึ้นไปตัด ผมบอกว่าไม่ครับค่าไฟฟ้าทางธนาคาร
ไฟนะครับถ้ามีไฟอยู่ไฟ ห้องน้ำหนึ่งหลอดไฟครัวหนึ่งหลอดแล้วก็ไฟบนบ้านหนึ่งหลอดยังไงก็มาตรวจสอบให้หน่อยว่าไฟฟ้าสองสามหลอดมันจะเกินไหมหรืออย่างไรนะครับ
ขอฝากตรงนี้นำไปพิจารณาด้วยคือ ค่าไฟเขาคิดหน่วยละตั้งแต่หกบาท เจ็ดบาทแปดบาทถึงเก้าบาท
ออกมาให้ออกมาเป็นระเบียบแล้วมีการประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งก็โอกาสถ้าถึงโอกาสคราวนั้นก็คงต้องอขอความมีถ้าสมมติว่ามีการมีการไปซ่อมแล้วเนี่ยค่อยเก็บใบเสร็จไว้นะคะแล้วทางสำนักงานก็จะไปทำเรื่องคือ